ยืนอยู่ด้วยแรงเชียร์แรงใจ ก้าวต่อไปด้วยใจที่เข้มแข็ง สู้ไม่ท้อถอยหากยังมีแรง กล้าแสดงวันนี้คงสุขใจ เสียงดนตรีเสียงลำทำนองเอกร้องบรรเลงแฟนเพลงทั้งไกลไกลให้ม่วนซื่นโฮแซวอย่าเศร้าใจ ผลงานใหม่ปีนี้อลังการ ฝากเสียงหวานกล่อมแฟนให้เมตตา หนึ่งรุ่งทิวาชื่อนี้ให้ดังนานนานขออยู่ในใจแฟนๆตลอดกาลขอเป็นลูกบ้านเราเด้อ ที่สานต่อวัฒนธรรมล้ำค่า หากแฟนยังเมตตาคือเก่าหนอ สร้างผลงานให้สมที่แฟนรอ เหนื่อยบ่ท้อสู้บ่ถอยด้วยแรงใจ ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป หนึ่งรุ่งทิวาอำนวย ฝากหนึ่งรุ่งทิวาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องนำแน่เด้อ ฝากเสียงหวานกล่อมแฟนให้เมตตา หนึ่งรุ่งทิวาชื่อนี้ให้ดังนานขออยู่ในใจแฟนๆตลอดกาลขอเป็นลูกบ้านเราเด้อแม่พ่อ ที่สานต่อวัฒนธรรมล้ำค่า หากแฟนยังเมตตาคือเก่าหนอ สร้างผลงานให้สมที่แฟนรอ เหนื่อยบ่ท้อสู้บ่ถอยด้วยแรงใจ ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ ขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือแฟนๆพ่อแม่พี่น้องมือนี้นะครับไล่งานตัวจากน้อยพี่น้องซ้ายมือพี่น้องขวามือของผมแตงไทยใจหนึ่งเดียวครับตลกสาวนะครับถัดมาจากนั้นนะครับ เอมมี่หัวเสียครับ หมอลำบรมครูนะครับแม่เอื้ออริยาครับผม พระเอกน้อยเด้อพี่น้องเด้อพระเอกน้อยเด้อน้องจ๊อบรุ่งทิวาครับหัดลำไม่ฝึกไม่ นางเอกของทีมงานของเฮานะครับน้องพลอยอริตารุ่งทิวาครับ ถัดมานี่กะ
น้องน้ำมูนะ น้องน้ำมูแน่
จำเป็นบ่อยากอายเขาเอิญน้องเนาะ น้องอ้วนหลงเหลงรุ่งทิวาครับเนี่ย พอใจไป ถัดมา น้องน้ำอ้อยครับ น้องน้ำอ้อยพะนะเฮ้ย ลำเภาตะลุวันครับ
น้องให้ขอน้ำแน่
นางเอกครูขวัญนางเอกตลอดกาลครับหนึ่งรุ่งที่ว่า
น้องให้น้ำแน่
น้องน้ำบ่ น้องลำเภาคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ถัดมาอีกพระเอกนะครับแนะนำพระเอกใหม่ของหนึ่งรุ่งที่ว่านะครับน้องภูพานคำครับผม อันนี้ให้เอื้อนน้องเยอะมาเลย
นี่ไง
ล่ำมาตั้งแต่ตั้งวงครับ มาล่ำโลพอได้เด็
น้องน้ำเด้อ
น้องน้ำหมอ ตั้งแต่รุ่นตั้งวงพี่น้องตั้งแต่อาจารย์อ้วนหลงเหลงตั้งแต่พ่อสมานหน้าสำแดงผู้ก่อตั้งนะครับอรไทยพรหมาสครับผม
สวัสดีค่ะ
ล่ำเรื่องอย่างแน่จำได้อยุบอก
จำได้แล้วเนาะ
ตั้งแต่
ยาจังไรลูกไผ่กระเลิงพริกจิ้มเกลือน้ำตาเมียหลวงอีไหลสามโคก
แม่ยาจังไร กองอยู่นี่เบิด
จ้า
ล่ำ